นี่คือผักกรีนโอ๊ตหนึ่งต้น <laughs> สวยมาก ดีมากเลยอะ ใช่เดี๋ยวให้พี่เขามาคัด เพราะว่าอย่างนี้มันจะไวกว่าไง ให้เขาคัดไป สมบูรณ์มากๆ อ่อนๆ เลยค่ะทุกคน สวยมาก ดีงามมากนะคะ แล้วก็จะตักวันนี้เลยนะคะ
นี่แมงก็กิน ภาพมันสวยๆนะ นี่ นี่แมงกินนะ นี่ ต้องแบบนี้ นะ นี่ ต้องแบบนี้ นี่
เด็ดออกหมดเลย
ใช่ มันไม่ได้
อืม
ต้องให้มันดีๆ มันสะอาด เนี่ย นี่ นี่อ่ะ
ต้องกินกับอะไรนะหมูกระทะใช่ไหม
ไม่ปลานิ่งนึ่งใช่ไหม
อ๋อปลานิลนึ่ง
อันนี้ห่ออย่างนี้ก็พอแล้ว
ใช่
อืม
หมูสามชั้นสักเส้นหนึ่งเนาะ
ใช่โอ้หน่อไม่หน่ออู้
เออ เดี๋ยวเราตักผักเสร็จเราต้องทำ
นั่น
<laughs> ตำส้มตำกินเนาะ
เนี่ยจัดนี่เราก็ว่างเลยโอ้
เออ หารากมันก่อน
ปลาทูทอด
อืม
จิ้มเลยอย่างเงี้ยสดๆเลยข้าวเหนียวอย่างเงี้ย แค่นั้นก็โอ้
ตักไปน้ำลายไหลไป
ใช่ไม่ต้อง กินกับข้าวเหนียว ในอ่ะ เปิดนะ
ได้อย่างนี้ทั้งโรงเรือนนี่300 โลก็ได้เนี่ย <laughs> ใหญ่
ใหญ่เต็ม
ใช่
เต็มดี
ใช่ค่ะ รอบนี้ผักสวยที่สุดแล้วตั้งแต่เปิดปลูกมา
ใหญ่ จริงดิ
ใช่ค่ะก็เลย
เพราะว่าอะไร
มันอากาศกำลังดีค่ะ
อากาศ
นี่ไง
สวยมากเลยอะซอ
อยู่ๆ มาชมซออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ หมายถึงผักสวยมากเลย อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ ผักออร์แกนิก รอรับความสดความอร่อยได้เลยนะคะ อันนี้เอาไปกินเอง ตำส้มตำแซ่บๆ กิน